ศอรีฮุสซุนนะห์ เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ หลักอะกีดะห์สั้นๆเขียนโดย อิหม่าม อัตตบารี อิหม่ามตะบารีเจ้าของตำราตัฟซีรนั่นแหละตัฟซีร ยามิอุลบายานอันตะวีน ถ้าบอกว่าในบทนี้ อันเการุฟินอีมานี้ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด ในเรื่องของอีมาน ซิยาดะตุฮูวะนุกซอนุฮู การเพิ่มการลดลงของอีมาน ซึ่ง หนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือคล้ายๆกับเป็นมะตันเป็นอาซาร์ซาลัฟเช่นเดียวกันเป็นมะตันเช่นเดียวกัน อย่างใน ตัวอย่างที่หนึ่ง เขาบอกว่า และ วะอัมมัลกอลุฟิลอีมานิ ฮัลฮุวะกอลุนวะอามัลุนและในส่วนของคำพูด ในเรื่องของอีหม่านนั้นเนี่ย นะเขาก็ ตั้งไปว่ามันคืออะไร มันคือ เการุนใช่ไหมมันคือคำพูดใช่ไหมและมันคือการกระทำใช่ไหม คือถามก่อนว่ามันเป็นคำพูดและการกระทำใช่ไหม วะฮันยะซีดูวะยันกุสุ และมันเป็นอีหม่านนั้นมันมีขึ้นใช่ไหมมันมี บกพร่องใช่ไหม อัมลาซิยาดะฟีฮิวะลานุกซอน หรือว่าอีหม่านนั้นน่ะมันไม่มีการเพิ่ม หรือมันไม่มีการบกพร่อง ในช่วงตอนแรกเนี่ย ท่านตั้งคำถามไว้แบบนี้ว่า อีหม่านนั้นเนี่ยมันคือคำพูดใช่ไหมมันคือการกระทำใช่ไหม มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันลดลงใช่ไหม หรือมันอาจจะไม่เพิ่มแล้วมันอาจจะไม่ลดลงอันนี้เป็นการตั้งคำถามไว้ก่อน เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าฟาอินนัสซอวาบะฟีฮิกอลูมันกอละ ความจริงแล้วที่ถูกต้อง ความจริงแล้วที่ถูกต้องในเรื่องประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นก็คืออะไรอีมานเกา ลูมันกอละบุคคลใดที่กล่าวว่าความจริงแล้วได้ถูกต้องก็คือ บุคคลที่จะต้องกล่าวแบบนี้ถึงจะถูกต้องกล่าวว่าอะไรฮุวะเกาลุนวะอามาลุนอีมานนั้นมันคือทั้งคำพูดการกระทำยาซีรุวะยันกุสุ มันมีเพิ่มขึ้นด้วยและมี ลดลงด้วย วะบิฮิจาอัน คอบารุอันญะมาอะตินมินอัศฮาบิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไอความเชื่อแบบนี้การพูดแบบนี้นั้นถามว่าเอามาจากไหนมันมาจากคำพูดของกลุ่มหนึ่งญะมาอะห์กลุ่มใหญ่คือกลุ่มหนึ่ง มินจาก ซอฮาบะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สั้นๆเลยก็คืออีหม่านก็คือเป็นคำพูดด้วยการกระทำด้วยมีขึ้นมีลงด้วยมีเป็นหลักความเชื่อของซอฮาบะห์ไม่ใช่ เป็นความเชื่อที่มาจากคนในยุคหลังแต่เป็นความเชื่อของบรรดาซอฮาบะห์ ต่อมาเขาก็มีสายรายงานบอกว่าอะไร ฮัดดะซานามุฮัมมัดเล่าจากมุฮัมมัดอิบนุอาดี อิบนุฮะซันอิบนุชะกีกได้กล่าวว่า ซะอันนาอาบาอับดุลลอฮ์ ฉันได้ไปถาม อับดุลลอฮ์ ไปถามพ่อของอับดุลลอฮ์ใครอะพ่อของอับดุลลอฮ์อามัดอิบนุฮัมบันอิหม่ามอามัดไงอิบนุฮัมบันรอฮิมะฮุลลอฮ์อานินอีมานิฟีมะนาอัซซิยาดะวะนุกซอน ไปถามอิหม่ามอามัดว่า คำว่าอีมานนั้นเนี่ย ในความหมายของการเพิ่มและการลดลงมันเป็นยังไงไปถามอิหม่ามอามัดแบบนี้ ฟะกอละ อิหม่ามอามัดก็บอกไว้ว่าฮัดดะซานะมีเล่ามาจากใครเล่ามาจากฮัสซันอิบนุมูซา อัชยับ แล้วก็เล่ามาจากใครเล่ามาจากฮัมมาดอิบนุซาลามะเล่ามาจากอบียะฟัตอัลคอตมี เล่ามาจากพ่อของเขาจากปู่ของเขาก็คืออุเมรอิบนุ ฮะบีบได้กล่าวว่า อีมานุยะซีรุวะยันกุซุ อีมานนั่นคือ สิ่งที่เพิ่มขึ้นได้และก็สิ่งที่ลดลงได้ฟะกีล่ะ ดังนั้นก็มีคนถามกลับไปว่า วะมาซิยาดะตุฮูวะมานุกซอนุฮู และอะไรล่ะที่มันเพิ่มขึ้นน่ะแบบไหนทำแบบไหนมันถึงจะเพิ่มขึ้นและอะไรล่ะที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้อีหม่านลดลงฟะกอล ก็มีคนกล่าวว่า คนนี้ก็ได้กล่าวว่าท่าน ไงท่านอุมัยร์อิบนุฮะบีบได้กล่าวบอกไว้ว่า เมื่อเวลาที่ท่าน เมื่อเวลาที่เราเนี่ย ทำไมเมื่อเวลาที่เราเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์ เมื่อเวลาที่เราเนี่ยรำลึกถึงอัลลอฮ์อิซาซะกัรนัลลอฮะ ฟะฮามิดลานาฮู เมื่อที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์และเราก็ให้การสรรเสริญอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์วะซับบะฮนาฮูและกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ ก็คือนึกถึงอัลลอฮ์แล้วกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์แล้วกล่าวซุบฮานัลลอฮ์แล้วฟาซาลิกะซิยาดะตุฮูแบบนี้แหละ มันจะทำให้อีหม่านเพิ่มขึ้น วะอิซากอฟินนาวะดอยะนาวะนะซีนาฟาซาลิกะ นุกซอนฮู แต่ถ้าหากว่าเมื่อท่านเพิกเฉยละเลย เพิกเฉยละเลย ลืมหลงลืมเพิกเฉยละเลยหลงลืม ฟาซาลิกะนุกซอนุฮู แบบนี้แหละที่มันจะเป็นการอีหม่านลดลง นะ จากมาตันนี้บอกอะไรเราจากมาตันนี้ก็บอกว่าอิหม่ามอะมัดได้เอาสายสืบมา ไปสู่ที่ท่านใครท่านอุมัยร์อิบนุฮะบีบซึ่งท่านก็บอกว่าอีหม่านนั้นมันมีขึ้นมันมีลงด้วยก็มีคนถามท่านณเวลานั้นถามว่าแบบไหนล่ะที่มันมีขึ้นมันมีลง ก็ปรากฏว่า ท่านอุมัยร์ได้บอกว่าก็เมื่อเรารำลึกถึงอัลลอฮ์กล่าวอัลฮัมดุลิลลาฮ์ซุบฮานัลลอฮ์แบบนี้แหละมันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่เราเกิดลืมเพิกเฉยลืมวันนั้นไม่กล่าวไม่อะไรทั้งสิ้นเลย นั่นแหละแบบนี้แหละมันทำให้อีหม่านลดลงถามว่า อาซาร์นี้มีบันทึกในเล่มไหนบ้างนอกจากซอรีฮุสซุนนะห์ อาซาร์นี้มีบันทึกอยู่ในหนังสืออัชชะรีอะห์ของอิหม่ามอาจุรี นะ ซึ่งเป็น หนังสือที่โด่งดังแล้วก็มีอยู่ในหนังสือของใครของอิบนีอบีชัยบะห์ในหนังสืออีหม่าน ในหนังสือชัวบะห์ของอิหม่ามบัยฮะกี นะมีในหนังสือ ของอิหม่ามบากวี แล้วก็มี อยู่ในหนังสืออิบนุชาฮีน นะ แล้วก็มีการรายงานในหนังสือของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุ อามัดในหนังสืออัสซุนนะห์ นะครับแล้วก็ มี อะไรอ่ะมีในเล่มในหนังสืออีหม่านด้วยอีหม่านของอิบนุอบีชัยบะห์ ต่อมา อีกมาตันหนึ่ง เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่ามีคำรายงานมาฮัดดะซานาอาลีอิบนุซา มีคำรายงานมาจากท่านอาลีอิบนุซาลีอัลรอมรี แล้วก็รายงานจากใครฮัดดะซานาวาลีดอิบนุมุสลิมท่านวาลีดอิบนุมุสลิมได้กล่าวว่า ซามิอะตุอัลเอาซาอี วัลมาลิกอิบนุอานัสวะซะอีดอิบนุอับดุลอาซีซรอฮิมะฮุลลอฮ์รอฮิมะฮุมุลลอฮ์ เขาบอกว่า มีการได้ยินมานะครับจากท่านอิหม่ามอัลเอาซาอี และอิหม่ามมาลิก อิหม่ามมาลิกลูกของท่านอิหม่ามอานัสลูกของอิบนุอานัสก็คืออิหม่ามมาลิกอัลซาอีและอิหม่ามมาลิกรวมถึงท่านซาอีดอิบนุอับดุลอาซีซ ได้บอกว่า แท้ที่จริงแล้วท่านได้อะไร ท่านได้ปฏิเสธ ยุนกิรูนะ เขาเหล่านี้ได้ปฏิเสธก็คือปฏิเสธคำพูดดังต่อไปนี้คำพูดดังต่อไปนี้ท่านไม่ได้ยืนยันไม่ได้รับรองปฏิเสธด้วยคำพูดที่บอกว่าอะไร อินนันอีมานะอิกรอรุนบิลาอามัลิน แท้จริงแล้วอีมานนั้นแค่ยืนยันก็พอบิลาอามัลินไม่ต้องมีการปฏิบัตินี่คำพูดแบบนี้นี่แหละโดนอิหมัมเหล่านี้ปฏิเสธ วายกูลูนะ พวกเขาทั้งหลายตอบกลับไปว่าก็คืออิหม่ามมาลิกอิหม่ามอัลซาอีแล้วก็ท่านซาอีดอิบนุอับดุลอาซิซได้ตอบกลับไปว่า ลาอีมานะอิลลาบิอามาลินมันไม่ถือเป็นอีมานหรอกเว้นแต่มันต้องกระทำด้วย วะลาอามาละอิลลาบิอีมานและไม่ถือหรอกไม่ถือว่าเป็นการกระทำหรอกเว้นแต่ต้องมีอีมานในเรื่องนั้นด้วยต้องมีอีมานเกี่ยวกับสิ่งนั้นด้วย นะครับ อันนี้อยู่ในหนังสือ ชาอุซูลเอติกอดอัลซุนนะห์ของอิหม่ามอัลลาละกาอี ในเขาบอกว่าเป็นอิสนาดฮัสซันก็คือสายรายงานที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็น เรื่องราว ที่อยู่ในหนังสือศอรีฮุลซุนนะห์ในบทที่ว่าด้วยเรื่องของอีหม่าน